Hey, listen to me. Important point, everybody. You confident yourself first. Sometimes easy, but you cannot the mistake, cannot the point. When you don't touch all the yourself, keep safe.
โค้ชด่วน พาทีมจาการ์ตา BIN คว้าแชมป์วอลเลย์บอลลีกหญิงของอินโดนีเซีย โดยในนัดชิงชนะเลิศเป็นการพบกันเองของทีมที่สองโค้ชไทยเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอน ซึ่งโค้ชด่วนดนัยศรีวัชรเมธากุล จากทีมจาการ์ตา BIN และโค้ชชำนาญ ดอกไม้ จากทีมจาการ์ตา อิเล็กทริก ซึ่งเกมการแข่งขันเป็นไปอย่างดุเดือด สูสี เพราะทั้งสองทีมก็มีผู้เล่นฝีมือดีจากต่างชาติ และผู้เล่นทีมชาติอินโดนีเซียเป็นกำลังหลัก ผลปรากฏว่าโค้ชด่วน พาทีมจาการ์ตา BIN ชนะทีมของโค้ชชำนาญ 3-2 เซต คว้าแชมป์ลีกสูงสุดวอลเลย์บอลหญิงอินโดนีเซีย 2024 ไปได้ พร้อมกับตำแหน่งโค้ชยอดเยี่ยมอีกด้วย หลังจากโค้ชด่วนพาทีมคว้าแชมป์ก็ได้รับคำชมจากสื่อของอินโดนีเซียมากมาย โดยก่อนหน้านี้โค้ชด่วนและโค้ชชำนาญก็ตกเป็นข่าวลือว่าอาจจะได้รับตำแหน่งโค้ชใหม่วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติอินโดนีเซีย เนื่องจากนายกสมาคมวอลเลย์บอลอินโดนีเซียเล็งตั้งโค้ชคนไทยคุมทีมชาติหญิงอินโดนีเซียในซีเกมส์ 2025 อีกด้วย